สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะปีใหม่แล้วเนาะ เราก็เลยตั้งใจว่าจะมาเขียนความตั้งใจที่จะทำในวันปีใหม่ขึ้นมาค่ะ เป็นความตั้งใจสั้นๆนะคะ ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ พลอยนะคะก็จะเขียนเป็น mind map เนาะ เพื่อที่จะให้ได้ดูง่ายๆค่ะว่าองค์รวมความคิดของเรานะคะ ถ้ามาเขียนใส่กระดาษเนี่ยจะแยกย่อยออกเป็นอะไรได้บ้าง ทุกๆคนนะคะก็สามารถมาเขียนไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน การงานนะคะ หรือว่าการเงิน พลอยนะคะก็จะโฟกัสอยู่ที่การเรียนนะคะ แล้วก็การเงินมันก็จะมีงานบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ บางทีเป็นสิ่งที่อยากอยากจะทำนะคะ อ่า สุขภาพนะคะกับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ก็อยากจะโฟกัสเหมือนกัน ในเดือนเดือนนึงนะคะ ถ้าตั้งเป้าหมาย เอ๊ะ ถ้าเขียนสิ่งที่อยากจะทำไว้อะค่ะ ไม่อยากให้เยอะเกิน เออ เจ็ดแปดอย่างนี้ก็เยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพิ่ง เพิ่งจะได้เริ่มมาตั้งนะคะ แล้วยังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย อยากแนะนำว่าให้โฟกัสไปอยู่ที่ สองถึงสาม อย่างก็พอนะคะ ถ้าเยอะเกินไปมันจะยังไงอะ ถ้าเยอะเกินไปนะคะ ก็จะทำให้ลำดับความสำคัญนะคะ ใน เอ่อ สิ่งที่เราอยากจะทำอะไม่ถูก ก็ให้ยกถัดไปในเดือนถัดไปแทนเนาะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการบ้านต่อค่ะ หยุดปีใหม่ก็คือการบ้านช่ำๆเลย